Women's Talk. Women's Talk. Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Women's Talk
Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่ว
แบบนี้ทุกวันอาทิตย์เหมือนเคยนะคะ
ครับผม
นี่แต่ว่าแต่เรื่อง Talk of the Town ของเราในวันนี้นะ
อืม
วันนี้เราจะไปทำตัวเป็น
เป็นอะไร
นางงาม เป็นเจ้าหญิงที่อยู่ท่ามกลางหมู่สัตว์เล็กสัตว์น้อย
โอ้ชอบเลยดิชอบเลยเลยจะไปไหนอ่ะอ๋อรู้แล้วเราจะไปทำตัวเป็นเจ้าหญิงท่ามกลางสัตว์น่ารักน่ารักที่นี่เลยค่ะที่เกตาฟาร์มนะคะที่พัทยา
อืม
ในช่วง Talk of the Town จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
เพียงแค่สองชั่วโมงนะคะจากกรุงเทพมหานครเราก็จะถึงแล้วที่นี่ค่ะเกรตาฟาร์มที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะคะที่นี่เนี่ยยังมีร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านอาหารยุโรปด้วยแล้วก็ยังมีฟาร์มสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักด้วยนะคะและที่นี่ก็ยังสามารถออกกำลังกายแล้วก็แคมปิ้งได้ด้วย
เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยมีครบวงจรเลย
เย้
และหนึ่งในกิจกรรมที่เฟิร์นบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ ที่ Graded Tree Top Park ค่ะ ซึ่งเป็นสวนเล่นให้กับน้องๆ หนูๆ เล่นกันได้หนำใจจุใจสะใจไปเลย
ไปเลยไหม
ไปดิ
ไปสิโหรออยู่เนี่ยกรู ที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงของเกรตาฟาร์มนะคะที่นี่เนี่ยมีสัตว์หลากหลายชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมูน้องกวางน้องวัวน้องแกะนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถที่จะป้อนอาหารก็ได้ป้อนนมก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับสัตว์ก็ได้นะคะและที่สำคัญที่นี่เนี่ยยังมีม้าให้ได้ขี่เล่นด้วยนะคะ นี่ เออเอออายุเท่าไหร่แล้วอะ
ที่นี่นะคะยังมีร้านอาหารสไตล์ยุโรปที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงนาจากยุโรปตอนเหนือด้วยนะคะ นี่อย่างที่เปิดกำลังกินอยู่เลยนะคะ ว่าอาหารที่นี่ก็มีหลากหลายแถมวัตถุดิบที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยคัดมาแบบแต่ของดีๆให้คุณผู้ชมได้ทานนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีเพลงบรรเลงเพราะๆให้เข้ากับอาหารอร่อยๆบรรยากาศชิลๆแบบนี้ รับรองเลยค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมได้มานะจะต้องตกหลุมรักเหมือนโบกับเฟิร์นแล้วก็ต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
พร้อมแล้วค่ะที่จะกินอันอื่นๆ <laughs> อ่า นี่หมูเห็ดเป็ดไก่ค่ะคุณผู้ชม
ปลา
เห็ดเป็ดไก่ปลา
ไหนเป็ด ไหนเห็ด
ปลาเป็ด เตะพี่ดีมิโน่ คนชอบกับการมา Talk of the Town แต่ต้องมีของกินให้เพื่อนด้วยนะฮะ
พี่ได้ไปชิมบ่อย สนุกมากเลย ไม่ต้องอิจฉาหรอก
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะอยากหลบเลี่ยงหลบลี้หนีภัยความวุ่นวายจากเมืองกรุงนะคะก็สามารถที่จะมาพักผ่อนได้ที่นี่ค่ะ Oasis Camping อ่าที่ Oasis Camping แห่งนี้นะคะมีห้องพักสไตล์เก๋ๆไก๋ๆนะคะรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องมีความสุขมีความสนุกสนานแล้วก็มีความสบายใจแน่นอนที่ได้มาพักผ่อนที่นี่ค่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่นี่จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากมายแล้วครบทุกอย่างแบบนี้ เรียกได้ว่ามาได้กับทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะมากับเพื่อนกับครอบครัวกับคนรัก มีกิจกรรมให้ทุกคนทำแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเดินทางมาง่ายมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมมากันนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันแรกเลยที่เราสองคนได้มา outing ร่วมกันด้วยกับสถานที่ที่โอ้โหดีพร้อมขนาดนี้เรียกได้ว่าครบครันจริงๆ
อืม โอ้โห ครบหมดเลยนะ เรียกได้เลยว่าเป็น one stop service
ในช่วงหน้าไหมช่วงหน้าเพิ่งก็มีกิจกรรมดีๆมารอพี่โบเหมือนกันนะ
เหรอ
กิจกรรมนี้เราจะบอกเลยนะว่าจะได้ความแบบ แม่นยำแม่นยำอ่ะเออ
แม่นยำแม่นยำแม่นยำเอ้ยอยากรู้แล้วอะไร
แม่นยำ อยากรู้ไหม
รอช่วงหน้า
ช่วงหน้าช่วง Passion ค่ะ นี่พี่โบตั้งแต่เราทำรายการด้วยกันมาเนี่ยเรายังไม่เคยแบบ
อืม
outing ออกไปข้างนอกไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลยนะ
เออจริงด้วย
วันนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสดีนะเราจะมาทำกิจกรรมในช่วง
อืม
Passion ด้วยกันจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เราสองคนเนี่ยแย่งกันทำจนโปรดิวเซอร์ปวดหัวเลยอะ
อ่ะถ้ากลัวโปรดิวเซอร์ปวดหัวงั้นวันนี้ก็ให้พี่ไปทำคนเดียวเฟิร์นก็ไม่ต้องทำดิ
อ่ะ ทำไมไม่ได้สิไม่ได้สิ
เอาเหรอ
วันนี้เฟิร์นต้องแข่งขันกับพี่โบ
วันนี้ตั้งใจจะมาแข่งกับพี่เลยเหรอ
ใช่เลยเอาไว้ละไม่รู้อะใครแพ้ใครชนะวันนี้ศึกศักดิ์ศรีระหว่างลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย
ถามมาเลยดีกว่า
เอาลูกผู้หญิงลูกผู้ชายนะศึกศักดิ์ศรีระหว่างลูกผู้หญิงคนเดียวไม่มีผู้ชายไปกันเลยดีกว่าค่ะในช่วง
ผู้หญิงเลยผู้หญิงผู้หญิง
Passion ค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
พี่โบเฟิร์นว่าเนี่ยต้องมีการอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนไหมว่าอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยมีอะไรบ้างเผื่อคุณผู้ชมสนใจกีฬาธนูก็เป็นกีฬาที่น่าสนใจอีกกีฬาหนึ่งนะ
อืม เด
เอาไหม
เอา
อ่ะตอนที่อยู่กับเฟิร์นนี่นะคะที่มือนี้นะคะคือเป็นคันธนูนะคะอุปกรณ์นะก็มีลูกธนูด้วยนะคะแล้วก็จะมีปลอกนิ้วนะคะเอาไว้ป้องกันไม่ให้นิ้วเราเนี่ยที่ง้างคันธนูมาเนี่ยจะเจ็บบาดเจ็บแล้วก็มีปลอกแขนตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีเป้าข้างหลังก็แค่นี้เองอุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก
ค่ะส่วนวิธีการเล่นนะคะก็นี่เลยต้องก่อนอื่นต้องยืนทางขาประมาณนึงนะคะแล้วก็ให้ตัวเราเนี่ยตั้งฉากกับเป้าค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาคันธนูนะคะขึ้นมาตั้งฉากตั้งแบบนี้
ครับผม
แขนตึงเสร็จแล้วก็เอานิ้วง้างนะคะเวลาง้างเนี่ยดึงมาประมาณคางแล้วก็พี่เขาสอนเคล็ดลับเมื่อกี้มาว่าเวลาง้างเนี่ยเหมือนให้เรากั้นหายใจฮึบแล้วปล่อยอ่าพอมันเป็นแรงสะสมไม่ไม่ปล่อยตกปล่อยธนูไปนู
โอเค
เวลาดึงมาเนี่ยมันจะเป็นแรงสะสมอยู่ใช่ไหมแล้วพอเราปล่อยไปอ่ะมันก็จะพุ่งไปข้างหน้า
ครับ คือพุ่งตรงแม่นยำเลย
ใช่แต่ว่าก็ไม่รู้จะแม่นขนาดไหนหรือว่าจะใกล้ไกลขนาดไหนนะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา
เอาเลยไหมล่ะมัวแต่พูดมัวแต่แบบเจ๊เจ๊
เอาปะล่ะ เออ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาเลยไหมล่ะ
จัดเลย
จัดเลยดีกว่ามาดูกันคุณผู้ชมว่าใครจะแพ้ใครจะชนะค่ะ
พี่ดูตา
สูงอะ โอ้โหพี่โบ
อืม
สนุกมากๆเลยวันนี้
มากแต่ว่าวันนี้นะเราตากแดดกันทั้งวันใช่ไหม
อืม
วันนี้ขอไปฟังเคล็ดลับความสวยความงามต่อดีกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าช่วงหน้าเราจะเจอกับช่วง Beauty Secret แน่นอนแป๊บนึงนะ
โอเค
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์
ช่วง Beauty Secret วันนี้ค่ะเราก็มีเคล็ดลับมาเสริมสร้างความงามให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบ
หืม
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะ
อุ๊ยตายแล้ว
เฮ้ย พี่พี่มาซี่วะเนี่ย
เฮ้ย
พี่มาซี่ พี่มาซี่ที่สอน Beauty Secret ไงมานี่
เอ้า
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อะไรคะ
น่าสิ
ฮะ
ก็อยู่ในสตูคนเดียวมันเหงาอะค่ะ
อ้าวแล้วยังไงอะ
ก็จะมาแต่งหน้าที่เนี่ยได้ปะ
จะบ้าเหรอพี่มาซี่แต่งหน้าที่นี่แต่งได้ยังไงรองพงรองพื้นก็เยิ้มหมดไปอยู่ในสตูนี่แหละแต่งที่นี่มันไม่ขลังต้องในสตูไปไปไหนก็ไปไป
เออ
ก็อยู่คนเดียวมัน
ไป
ไล่ยังกระมูก็มา นี่บรรยากาศให้ใช่ไหม
โอ้โห ปล่อยเขาเซลฟี่เล่นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเดินไปที่สตูดิโอ
เรา อืมงั้นเราไปไปเจอไปเจอช่วง Beauty Secret กันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาอยู่ที่นี่แหละเพราะเดี๋ยวเราหาช่างแต่งหน้าคนใหม่มาช่วงนั้น
เออเออเดี๋ยวไปหาช่างแต่งหน้าคนใหม่ดีกว่า
ดีไหม หาแต่งหน้าคนใหม่ดีกว่าไปแต่งหน้ากัน
ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยทำไมแดดเมืองไทยมันร้อนอย่างนี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วค่ะ พบกับพี่มาซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ในรายการ Women's Talk นะคะ ในช่วง Beauty Secret ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แดดร้อนๆเมืองไทยอย่างนี้ พี่มาซี่มีทริคเด็ดๆให้สาวๆ เตรียมผิวก่อนออกไปสู้กับแดดค่ะ สาวๆ มาดูกันเลยค่ะว่าพี่มาซี่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบำรุงผิวก่อนไปออกแดดและให้มีออร่าสวยปิ๊ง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 นะคะอันดับแรกนะคะสาวๆขาก่อนออกนอกบ้าน ควรที่จะล้างหน้า แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกด้วย cleansing foam นะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ผิวเนี่ยระคายเคืองนะคะ เพราะว่าบนหน้าของเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอะไรตกค้างอยู่บ้างระหว่างวัน หรือว่าก่อนนอนตื่นนอนเนี่ยบางทีมันอาจจะมีฝุ่นละอองตกค้างบนผิวหน้าของเรา ขั้นตอนที่สองนะคะสาวๆค่ะพลาดไม่ได้นะคะ ทุก step ทุกขั้นตอนที่พี่มัสซี่บอกต่อไปนี้ ควรจะจำไว้นะคะ เพราะมันจะทำให้ผิวหน้าของสาวๆเนี่ย ปริ้งจริงๆค่ะ ก็ต้องลงโลชั่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่งโลชั่นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นน้ำนิดนึง เพราะว่าเวลาเราตบลงบนผิวหน้าเนี่ยค่ะ มันจะได้ดูแบบว่าซึมเข้าไป ก็หยดลงเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่พี่แมนซี่เคยสอน ตบลงไปนะคะ ซึ่งมันจะซึมเข้าสู่ผิวคือมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการลงใน step ต่อไปเนี่ยมันดูมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และมันจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูชุ่มชื่นตลอดทั้งวัน และสามารถที่จะปกป้องรังสี ยู วี ได้ด้วยนะคะ มาถึงในขั้นตอนที่สามนะคะสาวๆคะและอีกอย่างหนึ่งสาวๆรู้จักไหมคะคำว่า Skin Immunity มันคือการบำรุงล้ำลึกของเซลล์ผิวหนังอีกค่ะ ซึ่ง Skin Immunity ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราฟื้นฟูมันได้ดี มันจะสามารถปกป้องรังสี ยู วี และลดเลือนริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าของเราได้ค่ะ Skin Immunity ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราบำรุง ซึ่งการบำรุงก็ไม่ยากค่ะ ทำเหมือนเดิม ห้า จุดค่ะบนใบหน้า ถ้าเกิดสาวๆ คนไหนอยากนวดก็ได้นะคะ พี่มัสซี่จะบอกว่าให้เรานวดขึ้นไปอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการบำบัดหน้าเราอีกทีนึง แล้วก็เสร็จขั้นตอนการให้อาหารผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่สี่กันนะคะสาวๆขา ให้อาหารผิวเรียบร้อยแล้ว หลังจากขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็ควรที่จะให้หน้าเรากระจ่างใสตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ด้วยการลง Brightener นั่นเองค่ะ ง่ายๆนิดเดียวเอง ลงเหมือนเดิมค่ะ ห้าจุด การลง Brightener นะคะสาวๆขาพลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยถ้าเกิดเราออกไปทำธุระข้างนอก หรือออกไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาดนะคะ Brightener ตัวนี้ล่ะค่ะที่จะสามารถปกป้องรังสี ยู วี ได้ด้วย และสามารถที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ยังสามารถที่จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะพี่มัสซี่ใส่ใจสาวๆขนาดไหน มาถึงในขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะสาวๆขาเราลงครีมบำรุงบนใบหน้าของเราเรียบร้อยแล้ว ถึงครีมบำรุงตัวนั้นจะมีสารป้องกันแดดก็เถอะค่ะ แต่ตัวนี้ก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าการป้องกันแดดเนี่ยควรจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ หรือ สามสิบ ก็แล้วแต่ และสิ่งสำคัญที่สุดเราควรที่จะดูข้างกล่องนะคะว่ามันมี พี เอ บวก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 เท่าไหร่นะคะ ถ้ายิ่งบวกเยอะยิ่งดีค่ะ เพราะมันจะสามารถปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี และมลภาวะที่จะมาทำร้ายผิวของเราได้เยอะยิ่งขึ้นค่ะและสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพครีมบำรุงก่อนหน้านั้นได้ด้วยนะคะพี่มัสซี่ไม่รอช้าแล้วค่ะมาลงกันเลยดีกว่าค่ะต่อไปก็จะเป็นการลงกันแดดนะคะถ้าเกิดว่ากันแดดเนี่ยเป็นน้ำเนี่ยเราก็ควรจะเช็คมันก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ ทำให้ส่วนผสมของมันเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะเช็ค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 แล้วก็พี่มัสซี่ขออนุญาตลงบนแขนของน้องนางแบบก่อนแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถที่จะลงได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ การลงกันแดดนะคะเวลาเราลูบไล้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ควรตบเบาๆนิดนึงเพื่อที่จะให้กันแดดเซตตัวนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะขึ้น นะคะ พี่มัสซี่ไม่ลืมเดี๋ยวพี่มัสซี่ลงบนหน้านางแบบด้วยห้าจุดเหมือนเดิม จะสังเกตนะคะสาวๆจะลงกันแดดแค่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แต่ลืมตรงนี้ อย่าลืมนะคะ ถึงเราจะใส่แว่นกันแดดก็ไม่สามารถที่จะปกป้องรังสี ยู วี ได้ค่ะสาวๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสาวๆค่ะสร้างสุขภาพผิวให้แข็งแรงบำรุงปกปิดแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสตบท้ายด้วยการทากันแดดแค่นี้เราก็มีสุขภาพผิวหน้าที่สู้แดดได้ทั้งวันแล้วค่ะสำหรับครีมกันแดดนะคะสาวๆขาสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะเพราะในทุกๆที่ที่เราไปนะคะมันจะมีรังสี ยู วี เอ ยู วี บี มาคอยทำร้ายผิวเราได้ตลอดเวลาค่ะการลงครีมกันแดดนะคะมันจะดีที่สุดค่ะเพราะมันจะสามารถปกป้องผิวของเราจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่จะเข้ามาทำลายผิวของเราได้ตลอดเวลานะคะอย่างเช่นสร้างกระจุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่น ตีนกาไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะมันก็จะมีแต่รังสี ยู วี เอ ยู วี บี แม้กระทั่งในบ้านก็ยังมีรังสี ยู วี นะคะทำลายผิวของเราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะทาครีมกันแดดระหว่างที่เราอยู่ในบ้านและก่อนออกนอกบ้านนะคะสาวๆขาควรที่จะทาครีมกันแดด ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะก่อนออกจากบ้านเพราะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของครีมกันแดดเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับสัปดาห์หน้านะคะพี่มัสซี่มีความลับเด็ดๆสวยๆอะไรมาฝากสาวๆนะคะเฝ้าหน้าจอติดตามชมพี่มัดกันนะคะสัปดาห์นี้พี่มัสซี่ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้สนุกมากเลย
อืมใช่เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจที่จะหาสิ่งดีๆ สาระความสนุกสนาน มาให้ผู้ชมชาว Women's Talk กับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ และความสนุกสนานยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะ เรายังจะมีความสนุกสนานและสิ่งที่น่าสนใจรอคุณอยู่ทุกๆช่วงของรายการเลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ บิดเลยบิดทีวี
บิดทีวี
บิดทีวีวันที่ช่อง True for You นะคะ พวกเราก็มีความสนุกสนาน แล้วก็มีสาระความบันเทิงความสวยความงามรอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนกับรายการ Women's Talk ของเรานะคะ
ขอบคุณสภาพพิธีกรจากละครค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ที่เรามาถ่ายทำในวันนี้นะคะเกรเตอร์ฟาร์มพัทยาค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว
เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันนะบ๊ายบาย
เจอกันนะ บ๊ายบายนะ เจอกันนะ
เฉลยคำถามจากวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ถามว่า อัตราส่วนของใบหน้าที่สวยงามเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ เฉลย หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีดังต่อไปนี้ค่ะ ติดต่อรับของรางวัลได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สี่